สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุย เกม PremierLeague สุดสัปดาห์นี้ครับ ที่เชลซีครับจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ก็ เตะกันในเวลา สามทุ่มตรงนะครับ ในคืนวันเสาร์นะครับ ผมเตะพรุ่งนี้นะครับ ผมเวลา สามทุ่มตรงนะครับ ผมก็ ติดตามกันได้นะครับ ก็เป็นกลับมาอีกครั้งนะ ฟุตบอลลีกนะครับ หลังจากที่กลางสัปดาห์เราก็ ได้ผ่านพ้นบรรยากาศเกมบอลถ้วยไปนะครับ ก็ลุ้นกันถึงลูกจุดโทษเลยนะครับ ผมสำหรับเชลซีนะ ในการเปิดบ้านดวลจุดโทษเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปแล้วก็ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีม อ่า รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ผมก็จะจับฉลากกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมช่วงเวลาเย็นๆบ้านเราอ่ะประมาณ สี่โมงเย็นอ่ะนะครับผม สี่โมงเย็น สี่โมงครึ่งประมาณเนี้ยนะครับ ผมจะมีการจับฉลาก คาราบาวครับ รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับผม แล้วค่อยไปว่ากันนะครับว่าเดี๋ยวใครหลายๆคนก็น่าจะรับทราบข่าวนะว่าเราจะเจอใครก็เดี๋ยวมันก็จะมีแจ้งอะไรให้ทราบนะครับ ผมก็ติดตามกันแล้วกันนะครับ ส่วนเรามาพูดถึงเรื่องของเราก่อนแล้วกันนะครับ ในเกมลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับ ผม ภารกิจของเชลซีนะครับก็ ก็ต้องรักษาจ่าฝูงไว้นะครับ ผมเพราะว่า อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมก็อย่างที่เห็นครับ เกมแดงเดือดก็ หลายๆคนก็ได้ทราบผลไปแล้วนะ เพราะว่าลิเวอร์พูลก็บุกชนะ แมนยูไนเต็ดได้ถึง ห้า ประตูต่อศูนย์เลยนะครับ ผมก็ปล่อยไปนะครับ ก็คือเกมของทั้งสองทีมนั้นไปเราก็ไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้วนะครับ ผมผมก็ได้ดูได้ดูบ้างครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าใส่ใจอะไรมาก เพราะว่ามัน มันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นทีมเชลซีที่ลงเล่นนะครับ ผมก็เลยใส่ใจไม่มากเท่าไหร่นะครับ ผมก็ปล่อยๆไปนะครับ ผมเราก็โฟกัสเชลซีอย่างเดียวนะครับ ผมเพราะว่า ทุกๆอย่างมันอยู่ที่เรานะครับ ผมถ้าเราโชว์ฟอร์มโชว์ฟอร์มที่ดี มีฟอร์มที่ดี มีผลการแข่งขันที่ดี ตารางอันดับที่ดี มันก็ แฟนบอล happy ทีม ห้องแต่งตัวหรือบรรยากาศทีมมันก็จะดีตามไปเองนะ มันเป็นผลพลอยได้นะครับ แต่ตัวแปรต้นเนี่ยเราต้องทำให้ดีที่สุดคือทำผลงานให้ดีอ่ะ ทุกอย่างเนี่ยพอ ตัวแปรต้นมันดีแล้ว ตัวแปรตามมันก็จะตามมานะครับ ผมมันก็เป็นเรื่องดีๆตามมาอย่างที่พวกเราก็ได้เห็นกันนะครับ ผมว่าเชลซีเป็นยังไงบ้างในฤดูกาลนี้ ผมว่าเป็นฤดูกาลที่สำคัญมากนะครับ ผมผมคิดนะ ว่ามันสำคัญจริงๆนะสำหรับทูเคิลนะครับ ผมว่า จะ พ้น เอาเป็นว่าเป็นคำสาปก็แล้วกันนะ แบบ หลายๆคนนะที่เป็นกุนซือเชลซีเนี่ยพอปีที่สองมันจะค่อนข้างที่จะบอกมันมันจะแปลกๆอ่ะมันจะผลงานจะย่ำแย่ทีมมันจะไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ผมปีที่สองอ่ะนะครับ ยกเว้นมูรินโญ่นะที่ปีแรกไม่ค่อยดีมากนะ ปีที่เราชนะทีมบิ๊กบิ๊กได้หมดเลยนะครับ แต่ ปีที่สองนะครับที่ได้เชสฟาเบกาสกับเดียโก้คอสตามาก็เป็นแชมป์นะครับผม ผมยกตัวอย่างอย่างพวกอันเชลอตติเงี้ยปีแรกได้แชมป์ทั้ง PremierLeague ทั้ง เอฟ เอ ครับปีต่อมาถูกปลดผลงาน ผลงานมันก็ไม่ได้แย่นะครับผมนะแต่ก็ถูกปลดไป อ่า แฟรงค์แลมพาร์ดล่าสุดนะครับก็พอปีที่สองก็ ทำทีมเชลซีก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จนทูเคิลมารับงานคอนเต้เหมือนกันนะปีแรก จากช่วงต้นเนี่ยกระท่อนกระแท่นนะครับผมแพ้อาร์เซนอลแพ้อะไรรุ่น สองสามเกมอ่ะนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนระบบเป็นหลังสามนำเทรนหลังสามเข้าสู่ PremierLeague นะครับผมแล้วก็ กลับกลายเป็นว่าหลังจากนั้นเชลซีก็ ทำแต้มไปเรื่อยๆแล้วก็นำไปตลอดจนจบฤดูกาลเลยนะครับผมเป็นเป็นแชมป์ไปแต่ปีต่อมาถึงแม้ จะได้แชมป์ เอฟ เอ ครับนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วก็ต้องแยกทางไปนะครับผมสำหรับ อันโตนิโอคอนเต้นะ นะครับผมก็โอเค ผมว่าถ้าทูเคิลผ่านปีนี้ไปได้ผมว่ามั่นใจเลยนะเพราะว่าเขาจะเป็นกุนซือที่ คุมเชลซีได้ยาวเกินสามปีนะครับอยู่ที่ปีนี้นะปีฤดูกาลที่คือปีที่สองแต่มันเหมือนกับว่าเขา มาครึ่งฤดูกาลอ่ะคือเขายังอยู่กับเชลซียังไม่ครบปีนะครับแต่ว่ามันมันคาบเกี่ยวระหว่างฤดูกาลนะครับผมก็นับเป็นว่าเป็นฤดูกาล หนึ่งทับสองแล้วกันนะไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมเพราะว่ามัน อ่าฤดูกาลแรกมันก็แค่ครึ่งฤดูกาลอ่ะนะครับผมนะแล้วก็มาคุมทีมเนี่ย ถ้าขึ้นปีหน้าปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยมันก็จะเป็นการคุมทีมครบหนึ่งปีของทูเคิลแต่ว่า เป็นฤดูกาลผมมองว่าเป็นฤดูกาลที่สองเขาก็แล้วกันนะครับผมนะถึงแม้ถึงแม้มันจะไม่เต็มฤดูกาลก็ตามนะสำหรับฤดูกาลที่แล้วแต่ว่าผลงานที่เขาทำเนี่ยมันมันสุดยอดนะครับผมที่พาทีม ชุดเนี่ยไม่ได้เสริมอะไรเท่าไหร่เลยเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับผมก็ต้องยกเครดิตให้เขานะครับสำหรับโทมัสทูเคิลนะ ไปฟังบทสัมภาษณ์นะครับก่อนเกมวันนี้ก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปช่วงค่ำนะครับก็อัปเดตสภาพทีมนะครับ เขาบอกแล้วเป็นข่าวดีมากครับกว่าตอนที่ ตอนที่ให้เขาให้สัมภาษณ์ช่วง อ่าไม่ใช่ครับคือ เป็นข่าวดีมากกว่าตอนที่ ก่อนเกมที่จะเจอกับซาแธมป์ตันเพราะว่าช่วง press conference คาราบาวไม่มีนะครับผมลืมไปนะนะครับผมผมจำได้แล้วเพราะไม่มีแต่ว่าคือทูเคิลบอกว่า ข่าวมันเรื่องอัปเดตบาดเจ็บหรือสภาพทีมมันมันมันดีกว่านะครับผมกับตอน เจอเซาแธมป์ตันนะครับผมที่โอ้โหขาดทั้งพูลิสิตขาดใครต่อใครลอฟตัสชีคคริสเตนเซ่นอะไรพวกเนี้ยนะครับผมที่ ลงสนามไม่ได้แต่พอเกมกับนิวคาสเซิลนะครับสุดสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นข่าวดีมากๆเพราะว่าพูลิสิตลงซ้อมแต่ว่า ยังเร็วเกินไปนะครับผมที่จะลงเกมนี้นะผมว่าเกมกับเบอร์ลี่สัปดาห์หน้าอาจจะมีลงหรือไม่ก็สำรองเกมกับเมาโมที่เราอยู่บุกไปเยือนนะครับผมในกลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้สำหรับแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็มีโอกาสนะครับผมสำหรับคริสเตียนพูลิสิตนะนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเว็บ PremierLeague แป๊บนึงนะมันมีอ่าสถิติอันนึงที่นักข่าวเขาถามทูเคิลไว้นะครับสำหรับ อ่า การทำประตูของนักเตะเชลซีอ่ะ คือสิบสี่คนอ่ะทั้งหมดสิบสี่คนที่แบบมันไม่ซ้ำหน้ากันเลยอ่ะนะครับผม นะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ นะครับผมเดี๋ยวค่อยไล่ไปผมเปิดทิ้งไว้ก่อนนะครับ นะ โอเคเราไปฟังบทสัมภาษณ์ก่อนแล้วกันนะครับทูเคิลบอกว่า อ่าอย่างที่ตะกี้ครับก็เรื่องบาดเจ็บเนี่ยคือพูลิสิตซ้อมแต่ยังเร็วไปส่วนคนอื่นๆพร้อมนะครับลอตตัสชีกองเต้อะไรเงี้ยกลับมาซ้อมได้ตามปกตินะครับผมแล้วก็ นักข่าวเขาถามเมื่อเรื่องระยะเวลาว่าทั้งลูคาคูกับแวร์เนอร์เนี่ยโอกาสจะกลับมาซ้อมกับทีมได้กับอ่า หายจากการบาดเจ็บในช่วงไหนนะครับคือทูเคิลบอกว่าน่าจะเบรกทีมชาติเลยนะครับส่วน พูลิสิตเนี่ย เกมกับเบอร์ลี่มีโอกาสลงสนามถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับเขาก็พร้อมที่จะลงเล่นลงช่วยทีมนะครับผมในเกมกับเบอร์ลี่อย่างที่ว่านะครับผมว่า อาจจะมีเคาะสนิมบ้างในเกมกับมัลโม่ถ้า รูปเกมตอนนั้นนะต้องมีดอกจันไว้นะถ้ารูปเกมตอนนั้น เชลซีเป็นต่อนะครับเยอะอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะให้โอกาสพูลิสิตลงนะครับผม ทูเคิลพูดถึงทีมนิวคาสเซิลนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะก็ทูเคิลบอกว่ามัน เป็นประสบการณ์ที่ดีตอนนี้สำหรับทีมนิวคาสเซิลเลยครับที่จะได้เจอเชลซีก็เล่นในบ้านนะครับที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับผมนะ เพราะว่า อ่าตัวทูเคิลเองเขาบอกว่าเขาไม่ยึดติดกับความเป็นทีม แบบตอนเนี้ยเป็นเป็นเป็นจ่าฝูงอยู่อะไรเนี่ยเขาไม่ยึดติดอยู่แล้วครับทีมแบบนี้ผม คือตัวเขาเองชอบการแข่งขันแบบนี้มากกว่านะความพยายามความทุ่มเทสิ่งที่เขาทำลงไปอะไรเงี้ยตลอดเก้าสิบนาทีเนี่ยมันสามารถพลิกผันได้หมดนะครับคุณอาจจะ เนี่ยตารางคะแนนปรับเปลี่ยนได้ในเกมเก้าสิบนาทีแบบเนี้ยนะครับผมประมาณสื่ออย่างเงี้ยนะครับผมนิวคาสเซิล จะพยายามเรียกฟอร์มเก่งที่สุดออกมาฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาแต่เราก็จะรับมือในส่วนของเรานะครับก็จะทำผลงานให้ดีที่สุด สร้างมาตรฐานใหม่นะครับ ตอบสนองสิ่งที่เราต้องการแล้วก็คิดว่าเกมกับนิวคาสเซิลมันเป็นเกมยากแน่นอนนะครับผมแล้วก็คำถามที่ผมเปิด เว็บไซต์ PremierLeague เมื่อกี้ครับนักเตะเชลซีตอนเนี้ยทำประตูไม่ซ้ำหน้ากันแบบสิบสี่คนแล้วนะตอนเนี้ยที่ทำประตูกันกระจายกันทำมากนะครับ ทูเคิลบอกว่า เขาก็รู้เพิ่งรู้ตัวเลขจากที่นักข่าวถามเขาเนี่ยครับเพิ่งรู้จริงๆนะว่าทำได้ทำประตูได้ถึงสิบสี่คนอ่ะนะครับผมแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องดีที่ได้รู้รับรู้ได้ยินเรื่องเนี้ยนะครับผมตอนนี้ เราต้องหาทางที่จะทำ คือแบบทดแทนสิ่งที่ลูคาคูกับแวร์เนอร์ขาดหายไปตอนเนี้ยนะครับผมคือเราไม่มีทั้งแวร์เนอร์ทั้งลูคาคูเราก็ต้องหา ทางแก้ไขในการ เข้าไปในพื้นที่อันตรายนะครับผมพาเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับผมแล้วก็ นี่คือเหตุผลนะครับผมที่ อ่าอย่างที่เห็นนะครับผมที่มันเกิดขึ้นอ่ะที่เชลซีแบบกระจัดกระจายการทำประตูแต่เขาหวังว่านะครับว่า ดาวซันโวคงจะไม่ใช่จอร์จินโญ่เหมือนฤดูกาลที่แล้วนะครับผมที่ จอร์จินโญ่ทำไว้แปดประตูมั้งนะครับผมนะดาวซันโวเชลซีนะครับ คงคือมันไม่เกิดความน้อยน้อยเนื้อต่ำใจอะไรอยู่แล้วไม่น้อยใจในเรื่องแบบที่เขาไม่ทำประตูอะไรเงี้ยสำหรับจอร์จินโญ่นะเขาเขาไม่มีเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับผมนะ ผมก็จะไล่เรียงนะครับว่าใครทำประตูบ้างนะผมไล่ฟังเลยนะครับ โอเคนะคนแรกนะครับรูดิเกอร์ครับทำไปหนึ่งประตูนะครับผม เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะตอนนี้เชลซียิงไปกี่ประตูแล้วนะครับผม ทั้งหมดนะครับยี่สิบสามประตูนะครับนะเชลซี วาลิเวอร์พูลเขายิงไปยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมเพราะว่ายิงแมนยูซะห้าประตูมันก็ ประตูบวกเยอะจริงๆนะครับ เอาครับไล่ไปครับยี่สิบสามประตูของเชลซีใน ใน ในช่วงเวลาที่ผ่านเก้าเกมกำลังจะสู่เกมที่สิบนะครับในการเจอกันนิวคาสเซิลว่า ใครทำประตูไปบ้างนะครับผมบอกไล่เรียงไปก่อนนะครับด้วยด้วยความรวดเร็วแล้วกันครับรูดิเกอร์ครับหนึ่งประตูอลองโซ่หนึ่งประตูเตียโกซิวาหนึ่งประตู เบนชีเวลครับสามประตูตอนนี้นำดาซันโวอยู่คนเดียวนะครับสำหรับลิสอ่าสำหรับเบนชีเวลลิสเจมส์สองประตูนะครับเทโวชาโลบาสองประตูนะครับผมจอร์จินโญ่หนึ่งประตู นะครับมัตเตโอโควาซิชหนึ่งประตูอ๋อยิงเท่าเมสันเมาส์นะครับตอนนี้เมสันเมาส์กับชีเวลยิงเท่ากันนะสามประตูผมลืมไปว่า เมสันเมาส์ยิงแฮตทริกในเกมที่แล้วนะครับผมที่เจอกับนอริชนะครับ เมสันเมาส์สามประตูคายฮาวเวสหนึ่งประตูนะครับผมนะติโมแวนเนอร์หนึ่งประตู อ้อลูคาคูอีกคนนึงด้วยนะครับสามประตูนะครับโอ้โหตอนนี้สามประตูเนี่ยมีชีเวลเมสันเมาส์แล้วก็ลูคาคูนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่คารามาสันโอดอยหนึ่งประตูนะครับนี่ก็ยี่สิบสามคนนะครับก็ใครอยากจะทวนก็ไปย้อนฟังกลับไปฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมจะไม่ทวนนะครับผมเพราะเดี๋ยวมันเสียเวลามากเกินไปนะครับ แล้วก็นักข่าวถามว่ามันมันดีหรือเปล่าครับที่เป็นแบบเนี้ยนะครับผมที่ หลายๆคนต่างกันต่างยิงประตูกันเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับผมในทีมนะทูเขาบอกว่า มันมีเหตุผลมากมายครับที่จะตอบทั้งดีหรือไม่ดีนะครับผมมันอาจจะไม่ใช่ การดีนะที่จะมาไต่ตองคำถามแบบนี้นะครับผมตอนเนี้ยทีมเชลซีชุดนี้เป็นสายเลือดใหม่ของเมืองแล้วก็ของสโมสรด้วยนะครับผม พวกเขาตัดสินใจเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมและนี่คือสิ่งที่ ทั้งตัวเขาเองและทีมงานสตาฟโค้ชของทูเคิลเนี่ยต้องตัดจัดการนะครับคือเก็บชัยชนะ มันยากครับที่จะมาวิเคราะห์ว่า มามาวิเคราะห์หรือมาตัดสินระหว่างผู้จัดการทีมใหม่ เพียงแค่เกมเกมเดียวนะครับผมเราก็โฟกัสในส่วนของเรา เรื่องเพราะว่ามันมีข้อจำกัดและมาตรฐานที่เชลซีตั้งไว้อยู่แล้วนะว่ามาตรฐานเป็นยังไงความคาดหวังหรือเป้าหมายของสโมสรในซีซั่นต่างๆเนี่ย คือหวังไว้เป็นแบบไหนนะครับผมเนี่ยคือมาตรฐานของเชลซีนะว่า คุณก็ต้องมีความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือทูเคิลจะทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดนะครับ แล้วก็ คิดว่ามีสามทีมเท่านั้นใช่ไหมครับที่ลุ้นแชมป์ตอนเนี้ยคือแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีนะทูเคิลบอกว่า บางทีน่าจะไม่ใช่นะครับ นะแล้วก็เราโฟกัสเพียงแค่ตัวเราเองนะครับลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ได้กำหนดมาตรฐาน กำหนดเกณฑ์ไปแล้วว่าคุณต้องได้กี่คะแนนคุณต้องสร้างความสม่ำเสมอมากขนาดไหน มันเป็นความพยายามที่ยอดเยี่ยมในสิ่งที่ทั้งซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลเขาทำนะครับผม จึงเป็นหน้าที่ของเราที่ เป็นความท้าทายที่เราร่วมอยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์อย่างนั้นนะครับผมแล้วก็นะสำหรับทีมเชลซีไปลุ้นแชมป์กับเขาอย่างนั้นนะครับมีทีมมากมายที่ต้องการคะแนนอยู่อยู่ต่ออยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับนะ ซึ่ง ตัวทูเคิลเองบอกว่ามันคาดเดาอะไรไม่ได้จริงๆนะครับผม คิดยังไงบ้างครับกับ ตอนนี้ทีมเสียประตูน้อยที่สุดใน PremierLeague เลยนะครับก็สามประตูนะครับผมนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเสียเท่ากันร่วมกับแมนซิตี้แต่แมนซิตี้นัดที่นัดก่อนหน้านั้นคือรู้สึกจะเสียประตูให้กับไบรตันนะ นะครับผมเดี๋ยวดูนิดนึงนะ อ่าใช่นะครับที่ ซิตี้เขาเสียประตูลูกหนึ่งให้กับไบรตันนะครับ ทูเคิลบอกว่า มันเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับการที่จะมุ่งไปถึงแชมป์ได้นะครับก็มีเป็นส่วนสำคัญเป็นปัจจัยสำคัญที่จะไปถึงแชมป์ได้นะครับแต่ว่ามันก็มีหลายๆปัจจัยเยอะแยะนะครับแต่ เป็นแต่เกมรับเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นอยู่แล้วคือเรื่องเกมรับเรื่องการเสียประตูอะไรเงี้ยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้คุณคว้าแชมป์นะครับผม แต่พูดตามจริงนะครับผมพูดตรงๆเลยว่าเชลซีตอนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยพึ่งผู้รักษาประตูมากไปเหมือนแบบ ใช้งานผู้รักษาประตูมากเกินไปนะครับเราจึง เราจึงเป็นทีมที่ หลายๆทีมยากที่จะทำประตูอะไรเงี้ยนะครับผมว่ามีผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมอย่างเมนดี้อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องทำงานกันต่อไปนะครับผมแต่ละเกมมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็พูดถึงโควาซิชโควาซิชเนี่ย เป็นคำถามนักข่าวถามช่วงท้ายเลยแล้วก็มันมันเป็นการเตือนสติทูเคิลไปด้วยว่าเขาลืมโควาซิชไปนะว่า เป็นนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับผมทูเคิลบอกว่า เขาเจ็บ hamstring ในช่วงการซ้อมนะครับผมก็เสริมตรงนี้นิดนึงคือไอ้ที่ผมดูเรื่อง press conference เนี่ยผมไม่ได้แบบว่าอ่ารายละเอียดอะไรมากขนาดนั้นแต่ผมไปดูในของนิซ่าคิงเซล่าแล้วก็อ่าฟุตบอลลอนดอนที่แบบ ถอดทุกคำพูดอะไรเงี้ยคือเขาบอกว่าคือโควาซิชซ้อมหนักอะนะครับผมแล้วก็ใช้งานเขาหนักด้วยนะมันก็เลยเวลาซ้อมช่วงท้ายในการซ้อมเนี่ยมันทำให้เขาเจ็บ hamstring ช่วงนั้นนะครับผมก็เลยอาจจะต้องพักหลายสัปดาห์นะครับก็ อ่า ผมว่าอาจจะเป็นจุดที่สำคัญเหมือนกันนะครับนะ ว่าขาดโควาซิชไปในแดนกลางของเรามันอาจจะทำให้ครองบอลอาจจะ ลดลดน้อยลดศักยภาพ การครองบอลลดประสิทธิภาพอะไรลงเป็นพอสมควรเหมือนกันนะครับก็ตอนนี้ก็ต้องพึ่งพวกล็อบตัสชีกองเต้อะไรไปก่อนนะครับผมว่า จะทดแทนได้หรือเปล่านะในช่วงโควาซิชหายไปอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็อาจจะยาวยันช่วงเบรกทีมชาติเลยนะครับผมแล้วกลับมาอีกทีถึงจะน่าจะได้น่าจะกลับมานะสำหรับโควาซิชแล้วก็พูดถึง ความยอดเยี่ยมนะว่าทูเคิลเขาพูดว่าโควาซิชเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับแล้วก็ เขาอ่ะเป็นแฟนตัวยงเลยนะครับเขาเคยดูอ่าตอนที่โควาซิชอยู่เรอัลมาดริดนะเกมเอลกลาซิโก้นะครับผม เห็น potential อย่างคือแบบสำคัญเลยนะครับผมเห็นความเห็นการพัฒนาการของเขาแบบดีคือน่าจะเป็นนักเตะที่ ยิ่งใหญ่ได้อะไรเงี้ยนะครับผมพออ่าเรื่องอ่าศักยภาพของมาเตโอโควาซิชนะครับ เขามีอารมณ์ร่วมกับการซ้อมกับทีมมากนะครับมันเป็นความสุขที่ได้เป็นโค้ชของเขาเราต้องการให้เขาเล่นได้ง่ายขึ้นเล็กน้อยนะครับผม เขาไม่ได้เป็นตัวเลือกที่แบบทางแก้หรืออันดับลำดับสามลำดับสี่แต่ เขาเป็นทางเลือกในการแก้ปัญหาลำดับหนึ่งลำดับสองครับก็คือเรื่องการเพสบอลหรืออะไรเงี้ยการครองบอลอะไรเงี้ยการจ่ายบอลนะครับ พอเจ็บไปเนี่ยสควาก้าเขาเอาสถิติขึ้นมาดูแล้วว่ามาเตโอโคเซเนี่ยทุกอย่าง อันดับหนึ่งของเชลซีหมดเลยไม่ว่า tackle เรื่องการส่งบอลการ เรื่อง key pass เรื่อง การครองบอลปะทะ การปะทะอะไรต่างๆแล้วเนี่ยคือสถิติมันอันดับต้นๆของเชลซีเลยในซีซั่นเนี้ยนะครับผมมันก็เลย บ่งบอกถึงความสำคัญของมาเตโอโคเซผมว่าเขาลงเยอะไปแล้วก็ มันมันเป็นเกมการสัปดาห์ที่ผ่านมาคือลากยาวมาแล้วให้เขาลงสนามแบบ เยอะก็เลยแบบคือตอนเนี้ยมันต้องหาตัวทั้งโควาซิชกับกองเต้ที่แบบ เป็นตัวที่ลงไปแล้วมัน อ่าความสามารถหรือ ชื่อชั้นมันไม่ต่างกันมากเท่าไหร่มันต้องต้องการนี้แต่ว่า พอเห็นลอฟตัสชีคเล่นผมมองว่าอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีอันหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับรูเบนลอฟตัสชีคนะถ้าเขาทำได้ดีนะครับผมสำหรับ รูเบนลอฟตัสชีคนะก็โอเคครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะสำหรับโทมัสทูเคิลได้แถลงความพร้อมก่อนเกมนะครับไปดูรายชื่อที่คาดนะครับโอ้โหสกอร์เขาใส่บาดเจ็บมาเต็มเลยนะแต่ตามจริงเนี่ยคือลงไม่ได้แน่ๆคือพูลิสิตแวร์เนอร์แล้วก็ลูคาคูนะครับผมรวมไปถึงมาเตโอโคซิชด้วยนะนะครับผมในนี้เขาไม่ได้ใส่มานะครับผมก็อาจจะตกหล่นได้บ้างสำหรับฮูสกอร์เชลซีครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับก็เมนดี้ผู้สาวตัวเกมนี้ก็เมนดี้เฝ้าเสาแน่นอนนะครับกองหลังก็คงจะเป็นชุดใหญ่นะครับผมอัสปิลิกเวต้าเตียโกซิวาแล้วก็อันโตนิโอรูดิเกอร์อาจจะมีสอดแทรกบ้างสำหรับคริส ทางด้านของ ชาโลบาอะไรเงี้ยก็ไม่แน่นะครับผมอาจจะมีสอดแทรกครับลิสเจมครับวิงแบ็กขวาวิงแบ็กซ้ายเบนชิเวลแน่นอนครับตรงกลางเนี่ยก็อาจจะเป็นจอร์จินโญ่กองเต้นะครับก็เป็นคู่กลางชุดแชมป์แชมเปี้ยนลีกนะครับผมส่วนหน้าส่วนแนวรุกเมสันเมาส์โอดอยผมว่าเมาส์น่าจะลงต่อนะครับผมโอดอยก็มีโอกาสนะครับผมอาจจะมีฮาคิมซีเยตสอดแทรกนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นคายฮาแวสนะครับก็คงจะรับหน้าที่เป็นหน้าเป้าต่อไปนะครับในตราบใดที่ทีมยังไม่มีหน้าเป้านะครับผมทั้งทั้งลูคาคูแล้วก็แวนเนอร์นะครับ ความน่าจะเป็นของเกมนะถ้านิวคาสเซิลมา สาม ห้า สอง แบบเนี้ย ก็คิดซะว่าเราเจอ นอริช กับเจอเมาโมนะครับนะก็ให้คิดซะอย่างนั้นนะครับผมถ้า แดนกลางของเราเอาชนะได้ทุกอย่างมันอยู่ในมือเรานะครับผมก็อยู่ที่เชลซีว่าจะ ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน ขั้นต่ำเนี่ยอ่า อ่าสรุปเบื้องต้นนะถ้าแบบผลการแข่งขันนะผมว่าอย่างน้อยเชลซีไม่แพ้นะครับผมจะชนะเยอะไหมคงไม่เยอะมากนะครับผมเพราะว่านิวคาสเซิลคง น่าจะทุ่มเทมากนะครับผมคงจะวิ่งกันเยอะถ้าเชลซีรับมือได้ถ้าผ่านครึ่งแรกโดยไม่เจอปัญหาหรือโดนยิงเนี่ย อาจจะทำให้เชลซีงานอาจจะไม่หนักนะครับเพราะว่าถ้านิวคาสเซิลเขาทุ่มเทไปช้าครึ่งแรกนะเต็มที่ไปเลยเนี่ย มันอาจจะส่งผลในเกมครึ่งหลังอะว่าอาจจะ ทำให้สภาพร่างกายเขา อ่อนลงไปแต่เชลซีเนี่ยคือผมว่าเชลซีคง มุทะลุไม่ไม่ pressing หนักอะไรขนาดนั้นเพราะว่า เพิ่งเล่นเกมกลางสัปดาห์มาด้วยนะครับ มันก็หลายๆอย่างที่ อาจจะทำให้เชลซีอาจจะเหนื่อยๆไปหน่อยนะครับผมก็ต้องเข้าใจนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราก็มีเกมแชมเปี้ยนลีกอีกก็ ตอนนี้มันเป็นการหมุนเวียนเป็นการ รักษาสภาพร่างกายของนักเตะจริงๆนะครับผมเพราะว่าทุกๆทีมนะครับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปยังไงก็เจอกันทุกทีมนะครับเรื่องอาการบาดเจ็บ นะทีมผมคิดว่าซีซั่นเนี่ยจบเลยอะ ทีมมันไม่มีทีมไหนที่แบบทีมจะสมบูรณ์ตลอดอะมันต้องมีเจ็บบ้างครับคอยดูนะครับก็ เดือนสำคัญจริงๆครับพฤศจิกาธันวามกราสามเดือนเนี่ยนะครับผมสำคัญมากแต่ถ้าเดือนตุลาเชลซีเราเก็บแต้มได้รัวๆนะครับผมก็ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมสำหรับซีซั่นนี้นะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราไม่ต้องสนใจทีมอื่นเขามากครับเขาอยากจะขึ้นจ่าฝูงใจจะขาดเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ทีมของเราเป็นทีม New Trend ครับ ไม่ใช่ทีมทีมอื่นๆที่ คุกรุ่นอยู่กับอดีตนะครับผมแล้วก็ เชลซีผมมองว่า วัฒนธรรมของเชลซีผมคิดนะครับโดยส่วนตัวนะสโมสรเชลซีนะครับผม คิดว่าเป็นผู้นำเทรนด์จริงๆนะครับผมแล้วก็เป็นทีมที่ มีวัฒนธรรมเฉพาะตัว นะครับผม ไม่มองไม่มองอดีตเลยนะครับสำคัญปัจจุบันกับอนาคตอย่างเดียวเลย มีแต่เดินหน้าอย่างเดียวไม่ถอยหลังด้วยนะครับสำหรับเชลซี ใครจะดีใครจะโดดเด่นกุนซือจะเก่งขนาดไหนมีชื่อขนาดไหนเนี่ย คุณก็มีโอกาสปลดได้ถ้าผลงานคุณไม่ดีณเวลานั้นคือเชลซีมองเป็น ฤดูกาลฤดูกาลไปนะครับผมไม่ได้มี ให้โอกาสอะไรแบบ พอเจอปัญหาแล้วไม่แก้ปล่อย เป็น แบบปล่อย เอ่อพอกดินพอกหางหมูไปอะไรเงี้ยเพาะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพาะแต่ปัญหาปัญหาเงี้ย มันก็ไม่แล้วครับมันก็ไม่ทำให้ทีมเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ดีขึ้นนะครับผมสำหรับเชลซีผมมั่นใจแนวทางแบบนี้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับสำหรับ เชลซีตั้งแต่เสี่ยหมีเทคโอเวอร์มานะครับผมทุกครั้งที่พิสูจน์ เปลี่ยนกุนซือแล้วมันดีตลอดอะไรเงี้ยมันก็พิสูจน์มาตลอดนะตลอดสิบกว่าปีอ่ะที่เสี่ยหมีเทคโอเวอร์มาจะยี่สิบปีแล้วนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเชลซีถ้าสกอร์คง คงไม่ไม่เยอะมากอ่ะหนึ่งศูนย์ สองศูนย์อาจจะจะประมาณนี้จะเก็บ clean sheet ไหมก็ต้องอยู่ที่ความผิดพลาดของเชลซีเพราะว่าเกมนี้ผมมองว่า อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับทั้งแม็กซิมแมง อ่าคารัมวิลสันคนในภาพอะไรเงี้ยแล้วก็แม็กซ์อารอนอะไรพวกเนี้ยคือต้องระมัดระวังอย่างดีนะครับผมนะ ถ้าเพลี่ยงพล้ำคุณก็มีโอกาสแพ้แล้วก็เสียประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มีโอกาสผมก็เลย ห้าสิบ ห้าสิบ ในการ clean sheet ในเกมนี้นะครับผมแต่ว่า จะชนะไหมมุมชนะผมมีให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการบุกชนะนิวคาสเซิลได้เพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงต่ออีกหนึ่งสัปดาห์นะครับผมก็ประมาณนี้ครับรูปเกมเชลซีกับนิวคาสเซิลก็คงจะผัดเป็นครองบอลเชลซีอาจจะเหนื่อยๆหน่อยต้องแฟนเชลซีต้องเข้าใจนิดนึงแล้วกันนะครับอาจจะเหนื่อยๆบ้างอาจจะเล่นแบบ อึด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 ไปหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่า นักเตะบางคนที่ได้พักมาอะไรเงี้ยอย่างรูดิเกอร์อย่างเตียโกซิลวาอะไรเงี้ยอาจจะ ช่วย ในเรื่องเกมรับของเชลซีได้นะครับผมก็อยู่ที่แนวรุกครับว่าจะทำประตูแล้วก็เจาะ แผงหลังนิวคาสเซิลได้หรือเปล่านะก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับช่วง BeforeTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ